สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่ไอติม Channel นะคะ ทุกคนก็วันนี้เราจะไปซื้อปุ๋ยนะคะ ก็ที่ว่านันว่านันจะทำนานะคะก็วันนี้เราจะไปซื้อปุ๋ยนะคะ ทุกคนก็เราจะไปซื้อหัวอาหารวัวด้วยนะคะ เราไปกับเสี่ยเน็กนะคะ แล้วก็เจ้าชาไทยเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็ดูการแต่งตัวของเรานะคะ สบายมากค่ะ ทุกคน ก็ว่าเราว่าจะไปแป๊บเดียวนะ เราก็เลยใส่กางเกงขาสั้นนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้พี่นิกก็ต่อวัวอยู่นะคะ นี่นะคะก็กำลังต่อราคาซื้อขายวัวกันอยู่นะคะ ทุกคนก็ยังไม่ได้ออกเนาะคือเอาจริงไหมนันเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะทุกคนแล้วแบบ แล้วพี่นิกก็มาบอกว่าเร็วๆเนี่ยเร็วๆจะไปนู่นไปนี่ คือแบบไม่ได้บอกเราล่วงหน้าก่อนใช่ปะ แล้วเราก็รีบมากเลยเว้ย โอ้ย ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ ทุกคนก็นี่นะคะ ร้านซื้อปุ๋ยของเราเนาะสีเขียวๆนี่นะคะ ก็ตอนนี้พ่อของเราก็ได้ลงไป เดี๋ยวขอปลดเข็มขัดก่อนนะ อึดอัดก็ ลงไปซื้อปุ๋ยปุ๋ยขี้ไก่อยู่นะคะ เพราะว่าเราจะหว่านปุ๋ยรองพื้นก่อนเนาะเนื่องจากนาที่นันจะทำอ่ะคือพ่อแกลอกหน้าดินอันเก่าอ่ะ เหมือนกับแกชนไปเป็นคันนานะคะ ทุกคนก็เลยจะต้องซื้อปุ๋ยไปรองพื้นก่อนนะคะ เพราะว่าให้ข้าวมันสวยเนาะก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเราทาสีบ้านนะมันก็ต้องมีสีรองพื้นถึงก็ค่อยทาสีจริงๆเนาะสีมันถึงจะสวยออกมาโอเคนะคือ เดี๋ยวแต่ใดนี่คือพ่อเปิดแอร์แรงมาก ก็ตอนนี้พ่อก็ไปซื้ออยู่นะคะ ตอนนี้เราก็มา ไม่รู้มาทำไมนะทุกคน <laughs> เราก็เอาตังไปให้พ่อแล้วนะ ก็พ่อก็เอาตังไปซื้อเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมาทำไมนะ เพราะว่ามาก็ไม่ได้ลงนะคะ ทุกคนก็ พ่อก็เป็นคนไปซื้อนะคะแล้วก็รอดูเนาะว่าให้เขามายกขึ้นรถให้นะว่าจะเอากี่กระสอบนะคะ แต่ว่าพ่อเอาตังไป3,000นะ เพราะว่าที่แรกอะนั้นให้ตังแกไป5,000เนาะเพราะว่านั้นไม่รู้อะว่ามันปุ๋ยกระสอบละเท่าไหร่หรือว่านาประมาณแค่นี้แบบแค่ไหนแบบมันถึงจะพออะไรเงี้ยนั้นก็เลยให้ตังแกไป5,000นั้นก็ถามแกว่าเนี่ยพอไหมก็แกก็เลยให้มาคืน2,000นะคะ ก็สรุปแกเอาไป3,000เนาะก็มาดูกันนะคะว่าใน3,000นี่แกจะซื้อมากี่กระสอบนะทุกคน ก็มารอดูนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะรอพนักงาน คนใส่กระบะให้อยู่นะคะ เพราะว่า ลูกค้าเขาก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคน ก็นั้นก็มาซื้อได้ให้ดู รอบๆเนาะนี่นะคะ ร้านที่นันมาซื้อเนาะก็จะเป็นร้านตรงข้ามกับ ร้านชัยกิจพืชผลนะคะ แล้วก็จะเป็นร้าน อันนี้เนาะเป็นร้าน AP เจริญยางนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ก็ รออยู่ในปราสาทนะ เพราะว่าเห็นขากลับเห็นพ่อว่าจะให้เราไปรับสาวนุ่นกับบาวนนท์ที่ว่าเอารถหกล้อพ่อมาซ่อมด้วยเนาะที่บ้าน ทางกลับบ้านเนาะก็ อันนี้มารอดูนะคะ ก็เอาจริงไว้ทุกคนก็พี่เน็กก็แค่ ยังไง ให้นันให้ตังค์พี่นิกมา ใช่ไหม นันก็ไม่ต้องมา <laughs> คือใดๆคือดิฉันงงมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็ตอนนี้ก็รออยู่นะคะ เอา เราหรือว่าเราจะลงไปถ่ายคลิปดี รถก็ไม่ได้ดับนะทุกคน ก็ขอตัวใส่หน้ากากก่อนนะ นี่นะคะพ่อของเราลงไปซื้อปุ๋ยอยู่เนาะร้านปุ๋ยของเราอยู่ตรงโน้นนะคะ เห็นหัวน้อยๆไหม ก็เราก็จะเอามาใส่กระบะนะคะ รอพนักงานนะคะ ตอนนี้รออย่างเดียวนะ เราลงมาแล้ว เราลงมาให้พี่ดูบรรยากาศจริงๆกัน ก็ถ้าคลิปนี้พูดเสียงเบาก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ารถมันเยอะอะทุกคนดูอะ ก็ต้องขออภัยนะคะ เห็นว่าพี่ FC ชอบแบบ มาคอมเมนต์กันตลอดเลยนะว่านั้นเสียงเบานะคะต้องซื้อไมค์มาแล้วแหละทุกคน เดี๋ยวรอได้ตังค์ก่อนเถอะ เงินเดือนยังไม่ออกนะคะ <laughs> ไม่รู้จะได้เงินเดือนกับเขาหรือเปล่าหรอก รอนะคะ ตอนนี้รอ ตอนนี้ก็ได้บิลมาแล้วนะคะ ทุกคนก็บริษัท CK Group นะคะ ก็เกษตรการเกษตรจำกัดเนาะ ก็อันนี้ปุ๋ยขี้ไก่ น้อยหนานะคะ ตราน้อยหนาเนาะ15 กระสอบนะคะ15 กระสอบก็อยู่ในราคา 2,700 นะคะ ก็ทอนมา 300นะคะ ตอนนี้พ่อเอาตังค์ทอนให้เราเนาะเขาขึ้นรถคันนั้นอยู่นะ เดี๋ยวคิวต่อไปก็จะเป็นรถของคันเรานะคะ ทุกคนก็ตอนนี้เราก็ได้ตังค์แล้วนะคะก็เก็บไว้ แต่อันนี้เราก็จะเอาไปจดใส่สมุดบัญชีนะคะ ว่าเราทำนา หมดไปเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็รอดูวันเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็จำคิดบัญชีว่าเราทำนาปีนี้ได้กำไรไหมหรือ พอดีตัวหรือยังไงนะคะ ทุกคนก็จะปรับปรุงกันไปเนาะก็ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เอาลงแล้วนะคะ15 กระสอบเนาะ ที่เขาก็จะเอารถมายกใส่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะยกใส่เนาะนี่ก็เป็นเจ้าชาไทยของเรานะคะ ไหวเปล่า ดูยางนะคะดูยางเจ้าชาไทยนะคะ15 กระสอบ คือจ้า อันนี้ก็เถ้าแก่ของเรานะคะ เถ้าแก่ปุ๋ยขี้ไก่ ก็ร้านตรงนี้เนาะก็ จะเป็นแหล่งใหญ่นะคะ ในสาขาปราสาทเนาะ ก็ส่วนมากก็จะมาซื้อร้านนี้กันนะคะ เพราะว่าร้านนี้มีทุกอย่างเลยนะคะ น่าจะปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอะไรก็คือ อันนี้ใดๆก็คือ กระบะเริ่มลงล่างนะเริ่มแงนแล้วนะข้างหน้าเริ่มแงนแล้ว เป็น5กระสอบ เออทำไมไม่เอารถขนควายมาเนาะสงสารเจ้าชาไทยจังเลยอะ ดูนะคะ อันนี้นันเพิ่งล้างนะว่าด้วยการล้างรถนันสามารถล้างได้ทุกวันนะ ไม่เบื่อไม่ขี้เกียจนะพูดจริง <laughs> ล้างรถนี่คือขยันกว่าการกวาดบ้านอีกอะทุกคน ก็ ว่ายาง เริ่มไปแล้วนะคะ ก็เราเป็นคนรักรถเนาะเห็นเปื้อนนิดเดียวเราก็ไม่อยากให้เขาเปื้อนเนาะทุกคน ครบแล้วยังน่าจะครบแล้วนะ ค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ๋ยก็อยู่ข้างหลังกระบะนู่นนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้พ่อก็ไปกดตังค์อยู่ที่ธนาคาร กสิกรนะคะ ทุกคนก็ คือไปกดตังค์ยังไงไม่รู้อะ โทรศัพท์อยู่นี่นะ คือโทรศัพท์ชาร์จแบตอยู่ในรถนะ แล้วก็ตัวไปกดตังค์ <laughs> โอเคค่ะ ก็เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็จะมาทำคลิปสั้นๆ มาซื้อปุ๋ยให้ มาซื้อปุ๋ยไปหว่านปุ๋ยวันพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้เราจะไปหว่านปุ๋ยนะคะ ทุกคนคะเราติดตามคลิปดูนะคะ แล้วนันจะ ไปแบกปุ๋ยให้เสี่ยเน้กหว่านค่ะ ทุกคน <laughs> ก็โอเคนะคะพี่ๆค่ะรอติดตามคลิปนะคะ ก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดถูกใจให้นั้นด้วยนะคะ ทุกคนก็บ๊ายบาย